สวัสดีครับ ผมเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ
วันนี้เจอกล้าศึก
ครับ
เคยชกเขาไหม
ยังครับ
อ่าวันนี้โอ้โหวันนี้ต่อน้ำหนักเขาด้วยนะเราร้อยสี่เขาร้อยห้านะ
ใช่ครับ ครับผม
เราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่าไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
อ่ามีครบทุกอย่างร้อยสี่เราเคยชกไหม
ครับ เคยครับ
เวทนี่ต้องคุมไหมร้อยสี่เนี่ย
คุมมาอยู่ครับ
กิโล
สามโลครับ
สามโลนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
คู่ต่อสู้อ่ะ
เข่าครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขาประเภทยังไง
เข่าครับเหมือนกันครับ
เขาสูงกว่าแล้วเราสูงกว่าเนี่ย
น่าจะเราสูงกว่าครับ
อ่าน่าสูงกว่านะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆอีกทีนึง
ห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโลอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้กูเอกด้วย
ครับ ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ จะชัยชนะกับค่ายให้ได้ครับ
ครับผมกล้าศึกสอสมาคมครับ
รอบนี้ไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่สิงห์คลองสี่ครับ
สิ่งของสี่นะเป็นไงซ้อมมากี่วันรอบนี้
เพิ่งซ้อมครับไม่รู้ตัวไม่กี่วันครับ
แต่ว่าก็ซ้อมรอรายการไปเรื่อยๆนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ซ้อมรอรายการครับ มวยเข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเขามีสไตล์ยังไงคู่ต่อสู้
เขาก็เข่าเหมือนกันครับ
เข่าเหมือนกันนะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ความสูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ตอนนี้
ห้าสิบหกสิบครั้งครับ
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนสองครั้งแพ้น็อกครั้งหนึ่งครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดร้อยสองครับ
วันนี้ร้อยห้า
ครับ
อ๋อเพิ่งรู้ตัวก็เลยชกร้อยห้าปล่อยๆชกเคยชกกลางวันไหม
ครับ ครับ
กลางวันเคยชกไหม
เคยครับ
เคยอยู่นะโอเคเราเป็นคนจากจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ